<laughs> ว่าสิไปหยังอยู่บ่เซาที่พี่น้องจ้า <laughs> สวัสดีจ้า ยายปึ่ง ชาแนล พามากินอีกแล้วจ้า ตำหมึก ใส่บักหุ่งมะละกอล่ะจ้า อันนี้กะผักกาดขาวเด้อจ้านี่เด้อ ผักบุ้งตะไคร้หัวข่า แล้วก็นี่ อันนี้อัญชัน ยอดอัญชันพี่น้องกับชะอมใบชะพูใบหูเสือก็มานำพี่น้องมันแก่ยึงผักใบชะพูผักอีเลิศนี่ผักนางเลิศหรือผักอีเลิศเนี่ยอีสานเรียกผักอีเลิศเนาะไทยก็ใบชะพูอันนี้ใบหูเสือพี่น้องมากินแก่ยึงมา ยาวน้ำกันบันสำเร็จรูปพี่น้องซื้อมามั่งหันมากินน้ำกันบันหอมหอมใจก่อนแล้วหอมมันก็สิบ่ดีปานใดพี่น้องขามักจะหอมหอม <laughs> เหม็นก็มักปลาแดกตวงไปจั่งซั้นล่ะ <laughs> เนาะใส่ส้อมกันเด้อพี่น้องแซมเปิลเหมือนกันคือสวยแท้ซั่นเนาะ <laughs> ซื้อมาเองนะพี่น้องมักความงามเนาะบ่เวอร์ดอกมักสวยซื่อๆดอกเนาะบ่ห่อก็คีบใส่ก็ได้เนาะพี่น้องจ๋าเนาะย้านมันย้านบ่หลงปากเฮ็ดใหญ่หลายอื้อกำลังแซ่บพี่น้องจ๋ากรุบกรุบบ่ใครถนัดดอกจั่งว่าชอบอยากเอามาเฮ็ดแต่ว่าเราบ่อันนี้ฝ่ายนี้เนาะเอาเก่งแต่มือ ต่างฝึกเจ้าของไปนำ เดือนห้าเดี๋ยวไปกินร่วมคุณนางเพิ่นพี่น้องจ้ะ ปันไปสั่นล่ะ อันนี้ยอดตำลึงพี่น้อง กินได้คือกันล่ะบ่เบียดอก ขอแต่ว่ามันเป็นแนวกิน เนาะ เดี๋ยวผักเบียมา <laughs> ขาก็ได้ หลานสาวไปเที่ยว ซื้อของดีมาให้ <laughs> มะละยอดมะละ อันนี้อันชัน เครือหน่อยมันเครือยอดมันพี่น้องจ๋า ขาหวาน ไม่แต่อัน ผักอัน เป็นยาพี่น้องจ๋า เนาะ แซ่บ สวยเนาะ ผู้กินซ้อนงามพี่น้องซ้อนคุณนั่งเพิ่น บ่เคยกิน <laughs> เคยกินแล้วมันบ่เป็นแบบนี้ บ่แม่นน้องเจ้าของหรอกมื้อนี้ ตำแซ่บ แม่นอีหลี กระเทียมผู้ขาจักรีอยู่ไสบุ <laughs> ตะไคร้ก่อน แทนจางจืดได้เด้อเพิ่นนี่ ตะไคร้นี่ ผู้ใดเมาเหล้า ดีดีกินน้อยๆก็เมากินหลายก็เมา อย่างมันนี่ก้อนจักสามหัวพี่น้องกลืนลงท้อง บ่เมา บอกพวกผู้หญิงเนาะผู้ใดข้ออ่อน ย่านเขาปั๊มเนาะเนาะ ย่ำเมา <laughs> ก็ไผปั๊มไผอ่ะน้องงอยอ่ะ <laughs> เนาะ บอกเอาเป็น ตัวอย่าง เยี่ยมอย่างพี่น้อง แนวมันดีบอกกัน ผู้ขายหลายกินไม่ว่าพื้นผู้อื่นหรอก บ่อยากเมากิน เมาแล้วย่านเขาเจ้าเหม็นปากกินใบสีดาพี่น้อง ใบสีดาใบฝรั่งนั่นล่ะ มิดชิด ไม่ดอกกินอ่ะ ได้บ่เป็นแนะนำให้กินเด้ ปล่อยฟัง ถ้าผู้ใดกิน ไม่ได้แนะนำให้กิน พูดเผื่อไว้เพื่อไปกิน เพื่ออยากลองนะ คนเราเกิดมาต้องมีการลองเนาะ บ่อยคนตัวใดนะคิดว่าบ่แซ่บเขาเจ้าก็เซาเองดอกเนาะ บ่ได้เอิ้นหมู่กินนำดอกเพิ่นบ่มาพี่น้องมาเพิ่นก็บ่ใครกินดอก ก็ดีไปแนวหนึ่ง คือว่าเกิดหาผู้ใดมีโรคมีภัยมากิน เจ็บท้องเจ็บไส้ เฮาก็บ่ได้ยากเนาะเพราะว่าเฮาบ่ เพิ่นบ่ได้กินนำเฮา เกิดทางผิดพยาธิเพิ่น มันสิได้โทษ บ่แม่นขี้ถี่เด้นี่ กินนำกันตลอด แต่ว่าหาบังเอิญเขาเจ้าเป็นป่วยในลักษณะกินนำเฮาไปจั่งซี้นะ ทำคุณบูชาโทษ โปรดสัตว์ได้บาปห่างเทียพี่น้องจ๋า บอกเป็นบทเรียนไว้ว่าถ้านั่นเนาะ ทางที่เฮาหึงดีมันก็อาจจะเป็นชั่วได้นะห่างเทีย อาหารมันสิบ่ถือกันกับเพิ่นไปจั่งซี้แหมพี่น้อง เอ้าในวันจับอยู่จอเพิ่นมาไล่อยู่ทางพี่พี่น้อง ว่าแม่นภาพมัน <laughs> ที่ได้ได้มันจับจอพุ่น จอกล้องเนี่ย ขากับประสาทห้างเสีย <laughs> วันอยู่จอกล้องหาว่ามันเงามันพี่นะ <laughs> สังเกต ตาก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องจ๋า <coughs> โอ้ยแซ่บพี่น้อง เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ทั่วประเทศ ประเทศนอกอเมริกาอเมริกา ทุกประเทศ <coughs> เกินห้า พวกอีสานคนไทยไปเที่ยวเนาะพี่น้อง เห็น ถ้าเพิ่นมัก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องจ๋าอยู่ทางประเทศนอก เยอรมันใจก็ได้ แคนาดาสเปน เนเธอร์แลนด์อังกฤษ เยอรมัน มาเลเซีย ฮ่องกงฮ่องกงมันเลยพี่น้อง คนไทยไปเมื่อละมองไหนก็ได้ หัวบ่มบ่มเก่งคือหยังจ้ะคนไทยอ่ะ มนุษย์นี่วะ บางเรามีแต่คนไทยคนอื่นก็เก่ง พระเจ้าไปเที่ยวฮะประสบการณ์ทั้งคนก็ไปเที่ยวซื้อ ผู้คนรวย ผู้รวยแน่ก็จะรวยไปนาก็ไปหาเงินตึม เนาะ ลืมบอก บัวแบ่ที่กินไปว่าหันพี่น้อง หอมดีอยู่เพื่อหน่อย คุณค่า ค่าน้ำยาทุกอย่าง นี่แต่ยาเลยนะนี่ อันนี้จักแมนบ่แมนบ่จักบ่ได้เรียนรู้บ่ถามเพิ่นพี่น้องบ่จักหรอก จักแต่บ้านหมิ่นท่านล่ะ ยาหมดก็มันเฮาว่ายาเนาะ พี่แน่มื้อนี้ยาของนั้นเนี่ย ที่ จมูกที่ พูดบ่ชัดบ่เจนปานใดเนี่ย พัดลมพี่น้องเปิดใจเบิดมือเท่าจนสว่าง มันเย็นเกิน ให้ว่ามือๆจังหน่อย ไม่เป็นหวัดที่จริงไม่ได้เป็นหวัดเด้ พัดลมทอไหลหรอกหาค่าก็เป็นหวัดพี่น้อง มีน้ำมูกน้ำหยังดอก เป็นน้ำท่อโดนผู้ขาว่าเนาะ ทอดเช่ากักเนาะ หลานห่อนเป็น นอนกับหลานพี่น้อง อืมหอม แซ่บปะ ถูกไหม เอากินเนาะ บ่แม่กินยำได้ปรุงซะแนว <laughs> แช่เย็นกรอบดีพักทุกชนิด แช่เย็นแซ่บ กรอบ ความแซ่บความอร่อยก็เหมือนเดิมเนี่ยแต่ว่ามันกรอบ เย็นหรือร้อนก็อร่อยเหมือนกัน แต่มันกรอบดีพี่น้อง อีสานเราให้มันแต่อย่าหัวละ มันแข็ง นัว ผิดผิดแลน้องข้อกลับหนึ่ง จะมักใจกันซะเนาะ <laughs> อืมแข็ง แข็งพี่น้อง กินบ่ได้ <laughs> โอ้ยแต่อย่าหัวยายปึ่ง ชาแนลก็ได้ <laughs> อืม แค่นี้เป็นไรกับมือเนาะ <laughs> บ้านเรามา <laughs> คนเริ่มเป็นเนาะ อื่นบุญขอสาก เมื่อนี้ห่อข้าวน้อยพี่น้องอื่นห่อข้าวใหญ่ ใส่ข้าวต้มขนม บุญประเภทนี้ บุญข้าวสากเด้อพี่น้องจ๋ามาเริ่มเริ่มเอิ้น ทำบุญ ผู้ใดให้แม่มั่งพยายอย่าลืมยุ่มตีนทิมเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าหวะ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาเว้าเนาะ ส่วนมากเพิ่นบ่ให้ไปยายเด้ คนท้องคนใส่อะ หาคนจำเป็นอยากให้แม่ให้พ่อกิน ยายเอาเอง อืมกินคำใดแซ่บคำหนึ่ง เนาะ สุดยอด หลานสาวมาชิมเมืองว่าแซ่บอยู่พุ่นนะ แซ่บอีหลี เวลาที่ไปไสนั่น บ่ไปไส ตามหลานบอกพี่น้อง อืม มันหลายพี่น้อง มันก็เบิด มันตั้งจงกินบ่เบิดอีหลี มันหลาย บ่พอโลเครื่องโล แซ่บอีหลี คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้าคลิปหน้าเบิ่งไม่ชมไม่ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายปึ่ง ชาแนล นี่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้า สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน